ปทุมมาจงฟังให้ดีลูกหลาน เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเรานั้นเกิดกลาหลอย่างใหญ่หลวง เดี๋ยวนี้มีหงแดงมาจากกินชาวเวียงชาววังไก่สิหมดแล้ว พ่อก็เลยว่าเสียลูกสาวของพ่อนี่เขาไปเรียนในกองลูกมีความคิดเห็นประการในลูกหลาน
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ปทุมมาบ่ไปได้บ่เพคะ
อ้าวเป็นอย่างบ่ลูก
ปทุมมาขออยู่นำเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้บ่เพคะ
ปทุมมา
เพคะ
จงฟังให้ดีลูกหลานเดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเราบ่คือเก่าบ่คือหลังแล้วเด้ มีหูมาจากกินชาวเวียงชาววังไก่สิหมดแล้ว พอเสียลูกสาวพ่อเขาไปเรียนในกองแค่แต่บุญมาวาสนาที่มีพันพันพบพอลูกสิได้สืบยอดเอื้อมต่อไปจะได้ลูกหลานไปอยู่ในกล่องนั้นลูกหลานเนาะ
หม่อมฉันบ่ไปได้บ่เพคะ
น้องพี่เอ๋ย
เพคะ
บอกลูกสาวสอนพี่นะเด้อ
ปทุมมา
เพคะเสด็จแม่
ปทุมมาลูกหลาน หากว่าเจ้าว่าเขาไปอยู่ในกอง ประชานาลาก็จะลมตายและเนรนาม น้ำก็สิเกิดท่วมป่าปลาก็สิกินดาว ชีวิตของลูกสำคัญยิ่งกว่า ถึงแม้ว่าพ่อกับแม่จะตาย ขอให้ลูกมีชีวิตรอด เพื่อประชานาราถือสมาพ่อกับแม่ขอร้องนะลูกหลานเนาะ เข้าไปอยู่ในกองสนองก่อนทูลมาลูก
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ ปทุมมาก็บ่ขัดพระทัยเพคะ
เสด็จพี่เพคะ ลูกยอมทำตามแล้วเพคะพระองค์
ดีลูกหลานเสนาอามาตย์ทั้งหลาย
ครับ
หลังจากนี้ไปผมก็ไปเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมสัมภาระลูกสาวของหายเรียบร้อยเพราะว่าเขาไปเซ็นให้ก่อนเข้าใจบ่
พระองค์ทรงวางพระทัยครับ
เสีย
มาแต่นาร้านตัวนั้นน่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ตอนนี้เสนาอำมาตย์ที่เราท่านได้ถือคุ้มแม่งจับกินมาแล้วพระองค์ หากถือจักษา ความตายก็มาแต่ละพระองค์
เสียอย่างใดดีไหมคะพระองค์
เสนาอามาตย์ทั้งหลายเอาลูกสาวของไปเซ็นไว้ในกล่องเดี๋ยวนี้แล้วเตรียมหลีให้เดี๋ยวนี้แล้ว
เตรียมรถให้แต่พระองค์เลย
รีบไปเถอะไหมคะพระองค์อย่ามาท่านการเลยไหมคะ
ไปไหนครับ
ฝากลงส่งตอนความมวลซืนกับแฟนๆพี่น้องชาวหนองคายกับพี่น้องจากสปป.ลาวแฟนๆจากไกลจากไกล ฝากศิลปินตัวน้อยๆไว้ในความอุปการะของแฟนๆ
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกันน้ำตาลงเงา รับมือไม่สุขเหงา หาเฮาบอกคือเก่าแล้ว อายคนเขามายืนในท่าถ่ายรูปหวานแอวน้องลอยเบิดใจย่านบ่ อแนวเหมือนอายนัดมา หาแต้มบอกลา ทีมงานก่อนซอยกันค่ะ ขอเสียงทีมงานมวนดังๆเลยจ้า ภาพที่คิดถึงกอดใครในสนามวิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวโขงเจียมบ่มีคนเดินลา ยืนถึงผาเบิดแหงลาลอย ปีใหม่จอยบ่สมรอคอยท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไปว่าสิฮักกันคักเป็นสีบ่ลอกคอย น้ำตาย้อยบ่เป็น ท่า ยืนคอยท่าวิวหิมผาแสงขึ้นยามเด่นเห็นแนบปวดร้าวของเจ้าอยู่ใจแต่จังไว้มีใบของแท้เอิ้นแฟนวันกันเมืองลาคนปัญหาน้ำตาย้อยหลังทวังที่ลงมาสมดอกหากแท้ ตาวันแดงผู้รักวันไป ภาพแต้มสดใส บอกไกล งามตา มีคนยืนเดียวได้มือนี้หักพายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผาเห็นไหมบังหน้าง่ายแท้นอใจชายหมดความหมายคือมองสุดแสงความฮักอ่อนแข็งมันลอยทางใจ ภาพเขียนสีสาพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไป ลมหิวของกันลาวไทยน้ำตาไหลพังยาวยาวเจ้าพี่น้องเจ้า ลมหนาวทำหัวใจตึงลมหนาวทำหัวใจตึงงานความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ทั้งผู้พันพอเจ้าเจ้าดาวหัวสืบใส่กันมีคนหักกันละให้โลกเห็นหูเป็นแค่คู่เจ้าปีว่าช้ำใจในดำช่างทำลงยายคนแข็งภาพบาดใจ เจ็บหลาย ขอบคุณค่ะ
ความจำเริญเดินทางไป สาวน้อยก็วันไกลเป็นหนุ่มปี มีแล้วมีเรา อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที จำเพียงนิดสะกิดเพียงหน่อยจำบ่อยๆเหมือนใจถูกตี ความชั่วของเขาลืมหมด ใจจำโจทย์น้องมาแต่เขา ดีก็จากไป เกือบ2 ปี สักทีรอยเปื้อน ที่กาย สาวแดนไก่แดนไก่แดนไก่น้อยใหญ่สาวไทยนี่สวยขึ้นกว่าเขาแค่ว่าเขาก็ยังว่าท่านดีสร้างคนนี้แม่ใจมันยังหักแฝงใจถามว่าใจถามก็ลืมเขานั้น เขานั้นมันมีดีเกินบ่หาก็ตอบเขาบอกว่าทันใดหักไผ จากหัวใจออกวางไว้ตรงหน้าเอาโยนใส่ตะกร้าต่างน้ำสักลางว่า อาดูใจที่ช้ำเลือดช้ำน้องล้างที่แม่มองเก็บใจไว้นั้น ขอนอนหลับติดกันสัก10 วันเลิกจากกันนอนฝันคงจะได้สบายเปื้อนที่มือเปื้อนที่หน้าเมาล้างใจแล้วมันเปื้อนที่ใจนี้มันเป็นตาลาย ลืมไปแน่คิดทอดแต่เรื่องวุ่นวายโลกใบนี้ไม่อายลืมหายก็ เพื่อนไป ไปใส่จะได้เห็นโลกไป ไปใส่จะได้เห็นโลกไปแข่งหัวไว้คนอ่านแต่ว่าใจคนได้หูว่าเป็นป่าหากก็ลืมคนพูดได้ว่าบ่เท่าบ่ยังคนบอกพันอยากสอนใจนายแพ้เสน่ห์แต่ไม่น้องให้ได้เป็นอย่างทำลายหัวใจ น้องเออ
ม่วนกันต่อค่ะ ขอเสียงคนโสดเนี่ยจ้า โสดอีหลีบ่น้อ